ทุกๆ ครั้งที่ก้อนฟางผ่านระบบลำเลียงออกมา ก็จะทำให้เราทราบถึงจำนวนก้อนที่ทำงานได้ในแต่ละวัน แล้วก็การส่งกำลังก็ยังต่อเนื่อง ถูกส่งไปยังชุดโกยฟาง สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยระบบไฮดรอลิก ในระยะเวลา 1 ปี ผลประกอบการ 1 ล้านบาท สามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรคืนทุนจากการใช้งานได้แล้วครับ สวัสดีครับ ผมอนุรัตน์ ณ สวรรโน ที่ปรึกษาบริษัท IST FARM MACHINERY ตามที่กระแสของ <coughs> การอัดฟางนะครับได้เป็นที่นิยมนะครับในช่วงหลังการเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกร บริษัท IST FARM MACHINERY นะครับเราจึงได้นำเข้าเครื่องอัดฟาง แมสซีย์ เฟอร์กูสัน รุ่น 1840 นะครับมาเพื่อจัดจำหน่ายในตลาดของประเทศไทย มาทำความรู้จักแล้วก็ดูนะครับคุณลักษณะของการใช้งานว่าเป็นอย่างไรครับ จากการที่ IST เราได้จัดจำหน่ายแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 ไประยะหนึ่งแล้วนะครับก็ทำให้มีคำถามนะครับเข้ามาอย่างทีมงานของบริษัทนะครับมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ คุณลักษณะต่างๆนะครับของเครื่องอัดฟางเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรนะครับและผู้ที่สนใจได้เข้าใจตามลำดับนะครับดังต่อไปนี้ครับ จากการที่ประเทศไทยมีพื้นที่ทำนานะครับกว่า 60 ล้านไร่ โดยรวมแล้วทั้งประเทศเราเนี่ยนะครับจะมีฟางในแต่ละปีนะครับกว่า 30 ล้านตันนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 650 กิโลกรัมต่อไร่นะครับที่มีฟางปกคลุมอยู่ในพื้นที่ พี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะไม่สามารถนะครับที่จะทำนาในครั้งต่อไปได้ ถ้าหากว่ามีปริมาณฟางที่เหลือนะครับปกคลุมอยู่ในพื้นที่เยอะนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะ เผานะครับเมื่อเผาก็ส่งผลเสียนะครับกับสิ่งแวดล้อมเกิดภาวะฝุ่นละอองนะครับลอยฟุ้งอยู่ในบรรยากาศนะครับหรือส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนทาง IST เราก็เห็นว่า เครื่องอัดฟางนะครับจึงมีความจำเป็นนะครับที่พี่น้องเกษตรกรนะครับนำมาช่วยในการที่เรียกว่าเอาฟางออกจากแปลงนะครับแล้วก็ยังแปรเปลี่ยนนะครับเป็นการสร้างรายได้นะครับที่เพิ่มขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ จุดเด่นของเครื่องอัดฟางแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 นะครับมีหลายอย่างด้วยกัน อันที่หนึ่งเลยนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับการออกแบบของเครื่องนะครับ แมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 เนี่ยนะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ออกแบบเครื่องให้ใช้งานในลักษณะแนวตรงทำให้เกษตรกรนะครับหรือผู้ใช้งานมีความสะดวกในเรื่องของการขับเคลื่อนที่เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเลี้ยวไปทางขวา สามารถที่จะเลี้ยวได้สะดวกนะครับและก็สามารถที่จะทำงานได้มากในแต่ละวัน นะครับในส่วนที่ 2 ก็คือ ความกว้างของชุดโกยฟางขนาด1เมตร90 เซนนะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะกวาดปริมาณฟางนะครับจากด้านซ้ายด้านขวาเข้ามาตรงกลางนะครับได้มากนะครับและในขณะเดียวกันส่งฟางเข้าไปยังห้องอัดได้โดยตรงต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ การบรรจุเชือกสำหรับการมัดในแต่ละวันนะครับแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 เรามีก้อนเชือกที่สามารถบรรจุในกล่อง ข้างละ 5 ก้อน รวมจำนวน 10 ก้อน นะครับซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้เพียงพอนะครับในการทำงานในแต่ละวันนะครับทั้ง 10 ก้อนเนี่ยสามารถที่จะอัดได้มากกว่า 1,000 ก้อนนะครับซึ่งก็เพียงพอกับการทำงาน ของการใช้งานในแต่ละวัน ต่อไปลำดับที่ 4 ก็คือชุดมัดนะครับ แมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 เราเป็นชุดมัดชนิดพิเศษที่มีพัดลมเป่า นะครับคอยทำความสะอาด ฝุ่นละอองต่างๆที่เกิดขึ้นจากขบวนการอัดนะครับเพื่อให้ชุดมัดมีความแม่นยำในการมัดที่คงที่และสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลา ต่อไปในลำดับที่ 5 ก็คือเรื่องของล้อและยาง นะครับแมสซีย์ เฟอร์กูสัน 1840 เป็นยี่ห้อเดียวที่ใช้ล้อที่มียางหน้ากว้างนะครับการที่มีล้อและยางหน้ากว้างก็ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณที่เป็นพื้นที่ ที่มีความชื้นมากนะครับสามารถที่จะทำงานได้กับ กรณีที่เป็นพื้นที่ดังกล่าวโดยที่รถนะครับไม่ติดลมหรือฝังตัวลงในพื้นที่นะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการตั้งความหนาแน่นของก้อนฟางนะครับแมสซีย์ เฟอร์กูสัน 1840 นะครับเราตั้งความหนาแน่นของก้อนฟางด้วยสปริงที่อยู่ด้านท้ายของเครื่องทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งสปริงได้หนาแน่น ตามที่เราต้องการปริมาณฟางที่เข้ามานะครับที่เกิดจากการอัดก็จะมีความสม่ำเสมอการที่เรียงตัวกันอย่างหนาแน่นแบบนี้ก็จะทำให้ก้อนฟางคงรูปทรงต่างๆนะครับเอาไว้อย่างดีนะครับไม่มีการคดงอนะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นกล้วยหอมนะครับหรือทำให้เชือกขาดหรือแตกได้ง่ายนะครับนี่คือจุดเด่นๆของแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 ที่ได้กล่าวมาครับ การส่งกำลังนะครับของรถแทรกเตอร์นะครับที่หมุนด้วยความเร็ว 540 รอบต่อนาทีนะครับก็จะส่งกำลังผ่านมายังล้อช่วยแรงนะครับจากล้อช่วยแรงนะครับก็ส่งไปยังชุดห้องเกียร์ซึ่งชุดห้องเกียร์ก็จะทำหน้าที่ในการทดกำลังนะครับจาก 540 ให้มาเป็นการเคลื่อนที่เข้าออกของลูกสูบ เป็นจำนวน 100 ครั้งต่อนาที แล้วก็การส่งกำลังก็ยังต่อเนื่องถูกส่งไปยังชุดโกยฟาง สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยระบบไฮดรอลิก ซึ่งกระบอกไฮดรอลิกอยู่ในฝั่งด้านโน้นที่ต่อระบบไฮดรอลิกนะครับส่งน้ำมันออกมาจากตัวรถแทรกเตอร์ เมื่อเราปรับระดับสูงต่ำนะครับของระบบไฮดรอลิกด้วยรถแทรกเตอร์แล้วก็มีการปรับละเอียดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการปรับด้วยล้อค้ำยันนะครับตรงนี้นะฮะเมื่อเราปรับความสูงต่ำได้แล้ว จากนั้นชุดโกยก็จะโกยฟางนะครับจากพื้นขึ้นมาอย่างตรงกลางขึ้นมาด้านบนนะครับซึ่งจะมีเป็นเกลียวอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาทำหน้าที่ในการตะล่อมฟางจากสองข้างเข้ามาตรงกลาง จากนั้นก็จะถูกโยนนะครับขึ้นไปยังห้องอัด ลูกสูบก็จะเป็นตัวดันให้ฟางแนบแน่นเข้าไปเป็นแผ่นเป็นชุดตามจำนวนของการอัดที่เราบอกว่า 100 ครั้งต่อนาที หลังจากที่ฟางนะครับถูกโยนเข้าไปยังห้องอัดแล้วนะครับ รางลำเลียง หรือกล่องลำเลียงจะเป็นตัวกำหนดขนาดของก้อนฟาง นะครับแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 นะครับจะมีความกว้างของก้อนฟางที่ 46 เซนติเมตรความสูงอยู่ที่ 36 เซนติเมตรขนาดความยาว ขึ้นอยู่กับการที่เราปรับตั้ง เราจะมีระบบปรับตั้งอยู่ที่ตรงด้านหลังของชุดมัด โดยที่มีความยาวที่สามารถกำหนดได้นะครับตั้งแต่ 30 เซนไปจนถึง1เมตร30 ขึ้นอยู่กับความต้องการและน้ำหนักของเกษตรกรที่ต้องการที่จะให้ฟางที่ออกมาหนักในจำนวนเท่าไหร่นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรจะตั้งกันอยู่ที่นะครับ1เมตร10 เซนติเมตรซึ่งจะได้น้ำหนักอยู่ที่ 25-30 กิโลกรัมต่อก้อน ทุกๆ ครั้งที่ก้อนฟางผ่านระบบลำเลียงออกมา ก็จะทำให้เราทราบถึงจำนวนก้อนที่ทำงานได้ในแต่ละวันครับ ในส่วนในเรื่องของระบบนิรภัยนะครับของเครื่องอัดฟางแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 นะครับ ในส่วนนี้นะครับมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพื่อป้องกันการเสียหายของชิ้นส่วนในระหว่างที่เกิดการใช้งานนะครับในกรณีที่มีฟางเข้ามาอุดตัน ในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางเป็นต้นว่าหินนะครับท่อนไม้หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เข้ามาในเครื่องนะครับมันก็จะมีระบบที่เรียกว่าเป็นจุดที่เป็น safety นะครับให้อยู่จำนวน 3 จุดด้วยกัน ก็คือในส่วนที่1นะครับก็คือ น็อต safety อยู่ที่ตรง flywheel นะครับหรือตรงล้อช่วยแรงนะครับส่วนที่2นะครับก็อยู่ที่ชุดหัวเกียร์ ส่วนที่3ก็จะอยู่ที่ชุดมัด 3 จุดนี้จะเป็นน็อต safety ที่ป้องกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการติดขัดของระบบนะครับน็อต safety ที่กล่าวมานะครับก็จะขาดพี่น้องเกษตรกรก็เปลี่ยนและก็ใส่นำไปใช้งานได้อย่างปกติหลังจากนั้นนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีส่วนที่เป็น overrun clutch อยู่อีก 2 จุดด้วยกันนะครับกรณีที่เรา หยุดเครื่องทันทีทันใดนะครับหรือเกิดติดขัดทันทีทันใดนะครับก็จะมีระบบที่เป็น safety นะครับป้องกันการเสียหายที่เป็น overrun clutch อยู่ 2 จุดด้วยกัน ส่วนที่1นะครับอยู่ที่ตรงด้านหน้าของ flywheel ซึ่งมีทั้งเป็น overrun clutch แล้วก็ slip clutch นะครับเพื่อป้องกันเอาไว้อย่างแน่นหนาตรงส่วนนี้ ส่วนที่2นะครับก็คืออยู่ที่ตรงชุดโกยนะครับจะเป็นปลอกนะครับเป็น overrun clutch ที่ทำหน้าที่อยู่ภายใน เมื่อฟางเข้ามาเป็นก้อนโตๆแล้วก็สะดุดหยุดทันที ตัว overrun clutch ก็จะทำงานนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โซ่นะครับหรือระบบส่งกำลังต่างๆ แตกหักเสียหายนะครับ นี่คือการออกแบบความปลอดภัยนะครับของเครื่องที่สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ป้องกันระบบการเสียหายได้ทุกระบบครับ ดีมากครับ ถือว่าเป็นคำถามที่เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับอยากจะทราบในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาคำนวณกันคร่าวๆนะครับลองคิดดูนะครับ จากตัวเลขที่อธิบายไปตอนเริ่มต้นว่าเรามีปริมาณฟางนะครับอยู่ถึง 650 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อผ่านการใช้เครื่องอัดมาแล้ว โดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ 30 ก้อนต่อไร่ ใน 1 วันนะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ 25 ถึง 30 ไร่ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการทำงานนะครับถ้าหากว่าเราขายฟางนะครับในก้อนละ 35 บาทในยุคปัจจุบันนะครับก็สามารถที่จะ ขายฟางนะครับได้นะครับเฉลี่ยแล้ว 1,000 บาทนะครับ ต่อไร่ แล้ววันหนึ่งนะครับก็สามารถทำเงินได้ถึง 20,000 บาทนะครับต่อวันนะครับในลักษณะนี้ จากข้อมูลของลูกค้าของเราที่ ได้ซื้อขายเครื่องไปในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะครับความสามารถต่อปีที่สามารถทำงานได้ก็อยู่ที่ 80,000 ก้อนนะครับต่อปีนะครับซึ่งในระยะเวลา 80,000 ก้อนต่อปี ลองคิดดูกันคร่าวๆ ก็สามารถทำเงินได้มากกว่า 2 ล้านบาทนะครับเมื่อมากกว่า 2 ล้านบาท เราหักค่าใช้จ่ายสักครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 1 ล้านบาทนะครับก็เมื่ออยู่ 1 ล้านบาทก็จะทำให้เห็นว่านะครับผลกำไรตรงนั้นสามารถที่จะ cover นะครับหรือครอบคลุมต้นทุนของที่ซื้อเครื่องมา ในระยะเวลา 1 ปีนะครับ ผลกำไรหรือผลประกอบการ 1 ล้านบาทนะครับที่เราได้มานะครับก็สามารถครอบคลุมต้นทุน หรือสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรคืนทุนจากการใช้งานได้แล้วครับ นี่คือคำตอบนะครับและคำอธิบาย นะครับของเครื่องอัดฟางแมสซีย์ เฟอร์กูสันนะครับรุ่น 1840 ทาง IST FARM MACHINERY ที่เรามั่นใจว่าการนำเข้าเครื่องอัดฟางแมสซีย์ เฟอร์กูสันรุ่น 1840 สามารถตอบโจทย์นะครับกับความต้องการให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีสำหรับบริการหลังการขายนะครับในด้านอะไหล่นะครับและช่างบริการ บริษัทขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับและลูกค้าว่าเราได้เตรียมการนะครับเอาไว้อย่างเต็มที่นะครับและมีอะไหล่ที่บริการอย่างเพียงพอ ดังนั้นนะครับ เราจึงขอฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจได้พิจารณาเครื่องอัดฟางแมสซีย์ เฟอร์กูสันนะครับรุ่น 1840 นะครับสำหรับเอาไว้ใช้งานกับการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปครับขอบคุณครับ